บ่ได้ไปตลาดจักเที่ย
เป็นอาจารย์จังได
อันนี้บ่อันนี้บ่อันนี้บ่
เงือดไหล
อ๋อพ่อศักดิ์ซื้องวดใดน่ะ
ที่ตัด อันนี้งวดนี้
สิเป็นอาจารย์จังไดเมื่อแน่อันนี้ก็ตั้งงวดที่แล้ว
งวดนี้บ่
เออโอ้ยบ่แม่นงวดที่แล้วสี่งวดห้างวดแล้วมันบ่ได้ไปไส
ตั้งงวดหลายรอบ
ใช้ใช้งวดนี่
ใบไม้มาเรื่อยๆนะแม่
มันบ่ได้มันบ่ได้ไปห้วย ว่า อันแฟนคลับไกลไปไกลมาหมู่นี่ก็บ่ซื้อมาจักเที่ย
เอาบ่เดี๋ยวสิซื้อมาให้ สิซื้อมาให้สิลงทุน
ซื้อมาแหน่ ซื้อมาให้เฮ็ดเลขกันนี่อัน
อันนี้งวดนี้
ว่าอันนี้อันนี้ของงวดนี้มาแล้วบ่
อันนี้คำนวณ
โอ้ยบ่
วันมางวดนี้
แต่โดนแล้วแต่โดนแล้วพุ่นน่ะ
โอ้คัมภีร์โอ้คัมภีร์ของพ่อศักดิ์กัน
ตั้งงวดศูนย์เจ็ดพุ่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้างวดแล้ว
บ่ บ่รู้คัมภีร์คัมภีร์ของพ่อศักดิ์เลย
อันนั้นจะโศก
เอาใช้คัมภีร์ซุมหนึ่งไปใช้
นี่ดิ
ว่าว่าไอ้เด็กพวกเก่าคนนี้นะ
โอ้ยมันนั่นอัน
จนตัวหนังสือรกมันเนาะ
แฟนคลับอันว่าโอ้ยซื้อ
เดี๋ยวต้องสิเขียนใส่ใบตองนี่เด้อ
ซื้อไม่แนวท่านเบิดแล้ว
อันนี้นะ
กระดาษจะสิเปียเบิดเลย
มันหลุดแล้ว
ตั้งแต่งวดออกศูนย์สามสามศูนย์พุ่นนั่น
โอ้ยแต่โดนแล้ว มันบ่ได้ไปตลาด
เอาถ้าว่าเก็บไว้งวดที่เพิ่นเก่งนี่นี่เนาะ
พุ่นน่ะตั้งแต่งวดศูนย์ห้าหนึ่งมีนาหก
อืมบ่บ่ บ่มันบ่มันบ่ได้ซื้อก็เขียนไว้เขียนไว้นี่ เขียนใส่ไว้ใส่ไว้นี่ นั่นนี่พูดน่ะ
โอ้เขียนใช่ไหมใช่ไหม
พูดน่ะ เออมันบ่ได้ไปตลาดเนาะ อันบ่มีผู้ซื้อมาให้เท่านั้นนั่น
เจ้าก็สั่งน้ำลอตเตอรี่
เสี้ยนนั่น
อ่าเวลาเพิ่นมากอะ
ไอ้ของอย่างนี้
เอาอันนี้มา
อันนั้นโซ
ของอนันตโชค
โซ
เอามาฝากไว้เด้อ
มันบ่มีผู้เอามาทุลอตเตอรี่เขาก็บ่เอามาขาย
นี่เห็นบ่นี่เลขของยายน้อยมันก็เข้ากันนี่
ใช่
เจ็ดศูนย์ศูนย์สองนี่
นี่เสี้ยนนั่น
ของลอตเตอรี่กับของลอตเตอรี่หลายสิพกมาขายแล้วเนาะ
อ้อนั่นแล้วมันก็ได้ขาย
บอกเพิ่นก็พกมาอยู่แต่เขาบอกเพิ่นว่าย่ำเออแวะมานี่ก็เอามาให้นำแน่
โอ้ยมันมันก็บ่ค่อยได้บอกกัน
เจ้าก็บอกเพิ่นไว้ดอกเว้ยเนาะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนของพ่อศักดิ์ก่อน
เสี้ยนนั่นเรา
บ้านบอกว่างวดนี่วันที่เท่าไหร่สิบอก
ฮะ
บอก
งวดบางหนึ่งงวดบางหนึ่งวันที่วันที่สิบแปดสิบเก้าดิ
นี่เด้บอก อืม
วันที่เออวันที่สิบสิบเก้ากับวันที่สามสิบหกบ่
งวดที่แล้วอันที่มันบ่แม่นมันบอกมือผิดเนาะ
เอองวดที่แล้ว บอกมือผิดเอาเอานี่ก็มือผิดที่มือนี่งวดนี้ออกวันที่สองนี่
บอกวันที่สองนี่ติ
อ่าวันที่หนึ่งวันแรงงานนี่
เออนี่เอาไปฟันนี่ไปฟันนี่
ออกวันที่สองเด้เจ้าเฮ็ดสูตร
ฮะ
ไปฟันลักศูนย์งวดนี่
มาถือว่า
รักศูนย์บ่
วิ่งศูนย์
ศูนย์ศูนย์รักสิบบ่นี่
เพ่งศูนย์
วิ่งศูนย์หลักสิบ
บนแต่ว่ากะกลับอยู่
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ก็สิกลับเดี๋ยวเนาะ
นี่นี่มันนี่เออนี่เลขติดนี่
อย่าไปว่ากลับมันบ่เก่ง
นะกลับพร้อมมันละ
นี
เศรษฐกิจ่
มันบ่เก่งก็กลับมา ตรงๆไปเลย
เอาเอาคันน้ำมาอย่างนี้
จักแล้วมาล่าง
เพิ่นเอามาเทใส่เสา
ฮะ เอา
ให้มันแน่น
โอ้นี่บอกของพ่อศักดิ์ งวดนี้ครับผม เดี๋ยวดึงภาพเขามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันได้หลาย
ล่างไว้ตัวมือไว้มือมันเด้อล่างไว้
เม็ดเมี่ยนนะแม่เอากระดาษมาว่างดีๆแม่
เออนั่น
เออบ่แม่นไปรูปต้นตะเคียนว่าสิไปให้มันรวดไล่
คือตัวแม่ตะเคียนตีเอามันเสียมันก็ลูกทุ่งดี
เออลูกทุ่งลูกกรุงใส่มันเลย
ไปได้ฟิว
ลูกทุ่งลูกกรุง อันอันนี้บนบอกพ่อศักดิ์
บน
บน
อันนี้บน
นี่บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ศูนย์ศูนย์สอง
ล่าง
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
เออบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อันนั้นเลขติดประมาณศูนย์หนึ่งกับเจ็ดนั่น
แม่นเลขติดบนนี่ติดบนนี่
เลขติด ครับผม
ติดดีนี่ติดบนนี่
กับส่วนส่วนล่าง ล่างเลขหลักก่อนล่างสองสามห้าหกสี่เห็นบ่เลขหลักก่อนเออเลขหลัก
แม่น
เอาวันนี้พ่อศักดิ์คือให้หน่อยทั้งวัน พ่อน้องไม้เดี๋ยวทำนี่บอกพ่อศักดิ์
เออว่างหันกับเหลือสองเม็ดหนึ่งดิว่างหันไหม
โอ้มังนึงนะ
ผลสุดท้าย เหลือสองแปดกับห้าแปดนั่นเด้
สองแปดกับห้าแปดแต่มัน
แต่มัน มันบ่ใจ นี่นี่เด้ โอ้ยนี่เด้ว่าฉันโอ้บ่แม่นไปใส่บุญ บ่แม่นอยู่นี่ใส่บุญ
บ่
จังว่า ถือลูกทุ่มว่างหันถือเป็นถือเลยเมื่อนนึงพุ่น
แค่วิดีโอ
ได้น็อตเดียว
ได้นอดเดียว
เอาพ่อศักดิ์พ่อศักดิ์มามึงนึงได้เท่าไหร่
ได้นอดเดียว
ได้ได้น็อตเดียว
ไม่นอดเดียว
ได้น็อตเดียว
ใต้น้ำ ลอตเตอรี่ได้อีกใบมัน
บัวซื้อลอตเตอรี่
มาซื้อมาเอาบน
มันก็ซื้องวดนี้ซื้อมือว่านก่อนนี่เสียซ้ำ บ่มันเสียหลงหมองไว้
ว่า
อยู่เฮียน
ถึงรางวัลที่หนึ่งได้ไหม
เนาะ
ได้ดีได้บ่ได้พอ
ศูนย์เจ็ดแล้วล่ะนี่แล้วโยมใส่ตัวนี้แล้วสองใบบุญ
ว่า บน
สุดซ้ำเด้สิบสองล้านเด้
มีศูนย์ สองศูนย์สาม ศูนย์สี่และศูนย์เจ็ด
แต่มันสิประกบถือบ่แต่ศูนย์นี่แน่นอนละศูนย์ว่าง
ขีดขีดไม่ขีดไม่โทษนี่ศูนย์สามมันขีดด้วยกันมัน
อ่า
อัดสูตรลงหกภาษานี่
อ่า
มาแม่
เลขติด เลขติด
มาเด้อมาเด้อ
ล่างเนาะ เลขติดล่างของพ่อศักดิ์ครับผมท่านผู้ชม
พุ่มทางพุ่นมามา
เลขติดล่างของพ่อศักดิ์นะครับนี่เนี่ย
ติดบนนี่ติดบนนี่ตัวนี้ ศูนย์ หนึ่งเกตติดบน
เอาที่บนเอาที่บน
เออติดบนนั่นเด้ติดบน
อ่า
จะไปว่าติดล่างบ่ทาดิมันติดบน
ติดบนมี
ติดบนดีนะ
ศูนย์หนึ่งกับเจ็ด อ่าส่วน
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
เอาเลขสามตัวนี่เจ็ดห้าเก้ามันยัง
นะ
เจ็ดห้าเก้ามันยัง
เอออันนี้อันอันนี้เลขกัน เลขกันมาแต่ที่รับรับดอกของ
โอมาเทียบรับติ
เออมาแต่ที่รับเขาให้มา
ครับผม
อะไรเขียนไว้
เอาวันนี้พ่อศักดิ์ก็ไปกินข้าวสบายแล้วคนที่เขียนอะไรปัดมือไปนี่
ไม่ไม่ไปกินน้ำกันตัวมั้ง
ครับผมเอาได้ครับผม นะครับพี่น้องผู้ชมมื้อนี้ก็พ่อพ่อใหญ่ศักดิ์พอดีอ่ะพ่อศักดิ์ อ่าซึ่งให้ต้องวัดและพี่น้องผู้ชม เดี๋ยวอาจจะ อ่าท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับเนาะว่า ของพ่อศักดิ์งวดประจำวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบห้ากันเป็นตัวใดกันนะครับพี่น้อง ซึ่งพ่อศักดิ์มีตัวเน้นโต อ่าซึ่งงวดที่แล้วก็ของพ่อศักดิ์ให้มา กะซึ่งกับเขาคือกันนะพี่น้องผู้ชมเอางวดนี้ให้ให้ต้องงวดเลยพี่น้องผู้ชม นี่ครับ พ่อศักดิ์นะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็พ่อพ่อศักดิ์ให้บนมามีศูนย์สอง อ่าศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับท่านผู้ชม อ่าถ้าเลขติดบนนะครับเลขติดบนก็มีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ดนะครับเลขติดบนนะครับผม อ่าส่วนล่างนะพี่น้องผู้ชมส่วนล่าง อ่าเลขติดล่างก็มีสองมีสามมีห้ามีหกมีสี่ อ่าจับคู่ก็สามหก สามหกสี่ห้าสี่หก เก้าหกแปดห้านะครับท่านผู้ชมนี่ครับผม ตัวที่ขีดอ่านั่นก็คือตัวเน้นนะครับท่านผู้ชม ตัวเน้นของพ่อศักดิ์นะครับผมเดี๋ยวอาจจะวงกลมให้นะครับ นี่ครับ
โอ้ยจะสิมาบ่มาเนาะ
เน้นบนนะครับเน้นเน้นล่างนะครับผม เน้นล่างเน้นบนของพ่อศักดิ์จะมีหางเดียวคือศูนย์สองนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องแคปหน้าจอไว้ พ่อศักดิ์ให้ต่องวดกันแล้วครับพี่น้องผู้ชมให้ต่องวดกันเลยเห็นชัดเจนกันนะครับเนาะเห็นชัดเจนกันครับผม นี่ครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านที่ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ กับแปดพารวยนั่นเลยครับเด้อแล้วก็ช่องเล็กๆช่องหนึ่งก็คือบ้าน ชัยพารวยกันครับผม นี่มาด้วยกันสองช่องนะครับนะก็เป็นค่าหนุน้ำมันนะครับเป็นกำลังใจให้การทำงานของแอดกันครับผม แคปหน้าจอไว้ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องคุณผู้ชมถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน ได้มาติดตามแนวทางให้เท่านั้นครับผมมาติดทางแนวทางให้พ่อศักดิ์ให้ต่องวด นะครับนี่คืองวด วันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะครับพ่อศักดิ์ให้บนศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ อ่าศูนย์เจ็ดกันนะครับผมติดเลขติดบนนะครับเลขติดบนก็มี ศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ดนะครับผมสามหาง อ่าสามตัวที่มาหนึ่งตัวนะพี่น้องชม อ่าเลขติดล่างนะเพื่อนเลขติดล่างก็มีอยู่สี่ห้าคู่อ่าห้าหางห้าตัวนะพี่น้อง ก็มีสองมีสามมีห้ามีหกมีสี่นะครับผม อ่าจับคู่อ่าจับคู่ก็มีอยู่ห้าหางห้าคู่เท่านั้นครับพี่น้อง อ่าสามห้าสามหกสี่ห้าสี่หก อ่าเก้าห้า แปดห้านะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็คือล่างวงกลมให้ก็คือสามหกกับสี่หกพี่น้องผู้ชม งวดนี้เด้อพี่งวดงวดนี้เด้อพี่น้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลขของคุณพ่อศักดิ์ อ่าพ่อศักดิ์มาเรียบร้อยกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับเห็นชัดเจนกันนะครับเนี่ยชัดเจนกันนะ อ่ะดึงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมไม่แห้งครับชัดเจนนะครับชัดเจนกันนะครับ
ข่อยยินอยู่เด้อ
โอ้ยไปโอลิน
บ่แม่นดอกมันที่จังไป ว่าถ้าผัวบ่อยู่ ข่อยยิน
บังเอิญหมด
วันนี้อากาศร้อนนิดนึงนะครับท่านผู้ชม
คันว่าลูกพี่เพิ่นบ่อยู่นี่ปึ๊บนี่
นี่ครับ ของพ่อศักดิ์นะครับ
สังเกตเบิ่งหลายรอบแล้ว
เห็นกันแล้วนะ
เจ้าบ่อยู่นี่ลูกน้องเขามันทน
ครับตอนนี้อากาศอากาศร้อนๆนะพี่น้องท่านผู้ชมอากาศร้อนๆอยู่ที่วัดปูสี่ศูนย์กัน นะครับท่านผู้ชมวัดปูสี่ศูนย์กันมีพ่อศักดิ์กันนะฮะ อ่าแล้วก็ปูวันนี้จะมาเอาติดตามแนวทางปูกันพร้อมพี่น้อง ส่วนล่างปูจะให้ตัวใดวงกลมตัวใดกันอ่า ส่วนบนก็รออีกประมาณก่อนหวยออกสองวันนะพี่น้องผู้ชมก็ติดตามกันเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับอ่า
ปล่อยมันลงเหมือนแม่แม่มันลงคุยนะแม่
นี่ครับท่านผู้ชมอากาศร้อนอบอ้าวกัน อากาศตอนเที่ยงพี่น้องผู้ชมอ่ะ ให้ท่านผู้ชมกลับเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งท้ายคลิปกันพี่น้องว่าพ่อศักดิ์ให้ตัวไหนกันแต่จะทบทวนให้รู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันคำเลขติดบนเลขบนนะครับมีศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ตัวเน้นคือศูนย์สองนะพี่น้องชมเลขติดบนก็มีหนึ่ง มีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ดนะครับ